ได้ยินคำสั่งแล้วก็แบบ ไปก่อน มันก็เลยจะแบบเหมือน auto ก็ชาวเน็ตก็ว่าไป
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้บ่อยไหม
มันจะคล้ายๆมันจะ auto เนาะด้วยความที่โดนป้าสะกิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยไงว่าแบบว่า
เกลยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเจอแฟนคลับเย้อะไรอย่างเงี้ยเจอแฟนคลับเจอคนนี้ bye bye เจอคนนี้ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยจะแบบเหมือน auto
แล้ววันนั้นคือเขางอนแม่อยู่ยังไงคะ
เอาจริงๆมาจำไม่ได้แล้วว่า งอนอะไรแต่
เหมือนแบบเจรจากันอยู่ระหว่างทาง
อาจจะใช่อาจจะกำลังจะ negotiate อะไรบางอย่างกันอยู่แล้วก็แบบว่าเม้งเม้งอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แต่เขาสวิตช์เร็วมากนะคะ
ก็บอกแล้ว auto auto เหมือนไม่ทันได้คิด
หลายคน หลายคนแซวบอกว่า
ได้ยินคำสั่งแล้วก็แบบ ไปก่อนคือชมก็ไม่กล้าแบบ โอ้ยลูกฉันมีสปิริตหรือว่าแบบอะไรเงี้ยคือตอนนี้เขาก็3 ขวบกว่าเนาะเราก็ไม่รู้ว่า พอเขาโตขึ้นพอเขามีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมากๆเลยเขาก็อาจจะ ไม่ได้แบบเป็นแบบนี้ก็ได้อย่างพี่สายเงี้ยพอเขาโตมาเขาก็ไม่ได้ชอบแบบเนี้ยมากอะไรเงี้ยจะไปบังคับให้ยิ้มหรือว่าให้เสิร์ฟอะไรเงี้ยก็คือไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูกันต่อไปแต่ว่าตอนนี้คือเขายังแบบ เขายังฟังเราอยู่เพราะว่าเขา3 ขวบแล้วเขาก็ยังสนุกอยู่
คนก็แซวว่าเขาแยกแยะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานได้
<laughs>
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้บ่อยไหม
ก็ชาวเน็ตก็ว่าไป
อยู่บ้านเป็นอย่างนี้บ่อยไหมคะ
กับการออกงานแตกต่าง
กับการออกงานกับ
ก็เขาก็เป็นคนที่สีหน้าเขาแบบมันออกอยู่แล้วแต่ชมว่ามันก็เป็นเพราะว่าเด็กด้วยอ่ะเด็กเขาก็ไม่เก็บอะค่ะ
แม่ดุพ่อดุ
ไม่ได้ดั่งใจ แค่นั้นแหละ ไม่ได้ดั่งใจค่ะ